วัดใหม่ถ้ำแก้ว
เขาซื้อแต่ตัวแม่
วัดถ้ำแก้วไหม
โอ้ย
เห็นแดนลูกไอ้เพชรสหรัฐบังเบิดกันเลยบ่เห็นชื่อป้ายวัด
ก็จะบอกข้าวไม่ต้องเยอะ
มือนี่แขกรับเชิญพิเศษจ้ะ
พี่เพชรสหรัฐบนเวทีสาวน้อยเพชรแพงแท้แน่นอน จะขึ้นตอนไหนก็ขึ้น เราปลดระวังแล้วสร้างเมาย้ำเดี๋ยวเราขึ้นย้ำนั่นแหละ
อ่าสคริปต์ไม่มี
สคริปต์ไม่มี
อ่า
หน้าตาดีไปวัน
อ่า
จวด
จวด
จวดย่างเดียว
ร้อยสิบเก้าบาท
พี่วัดเลี้ยงไอ้นี้ก่อน
ที่เดิมไทยเดินสักทีสาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจครับ
ๆ เออ แต่ว่าหมูไม่มีแคะนะ หมูอะไม่มีแคะ
มีอะไรแค่เหรอ
แม่ก็เห็นเขาเรียก
ขี้ดัง
ตัวสัมผัส
ใหญ่คือเก่า
แคะได้อยู่ขี้ดัง
มันเขาไปนอนอยู่คือคนเลยเขาไปนอนในห้อง
เลี้ยงมัน อันนี้มันอันเชือกคือคนนี่โอ้เชือกคือคนมานะ
เอาคนคนใส่เข้ามาเชื่อง
เชือกคือหมาคือแมวนี่นะ
แมว
เฮ้ยนี่ไงรถพ่อโจ พี่มาเดี่ยวปะ
มาเดียว ไปโจมาน้ำสด
เด้นี่ไง
เฮลเฮลเฮล
เอ้าเพื่อนสลับกันบอกพี่มาเดี่ยวมาคนเดียว
เดี๋ยวมาคนเดียว
บอสมากับแฟน
เบอร์
เฮ้ยบอสมากับแฟน
มากับแฟนกุ๊กกิ๊ก
อย่าไปตัดผม
เพราะถ้าใส่ถ้าใส่ถ้าใส่เข้ามาสอดเดี๋ยวจะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะดูแบบว่า
แต่เกียบมันยังมีคู่
เพราะว่า
บนน่ารักนะเพราะมันนี่บนโมเมนต์บนน่ารักคือคือกระนุงกระนิ้งแหม
ได้เซลซออยู่โมเมนต์เดี๋ยวนี้คือมีมีโมเมนต์น่ารัก
น่ารักอยากมีนะเนี่ยเธอนะ
เขินแทนซอ
น่ารักอีหลีเพิ่นไปร้อยกระทงเพิ่นจับมือกันกระนุงกระนิ้งบ่เด้อ
เจ้าของดิ
ถ่ายคลิปเบิ่งเพิ่นล่ะบ่ได้เห็นยัง
ตะเกียบมันยังมีคู่
เขาเขามีคู่กันทุกคนนะเขาไปลอยกระทงเนาะถ้าเขาไปลอยกระทงเดียว
เจ้าก็จับคู่กัน
หมดแล้ว
บ่เร็ว
เขาก็ไปลอยน้ำ
ของท้องบ่แห้งเราจะไปจับคู่กับไผเนาะ
เอานอนกันทุกมือไปเลยสองคนเนี่ย
โบ บ่ได้ไปได้
นอน ท้องไหม
นอนกับชุมือแต่หนูมีสถานะเป็นแค่พยาบาลเนาะ
เขาใช้ไปยังคือบ่ไปเล่นน้ำลา
ตอนเรากระทบเขาโบหูได้ขอยนอน
ไปเลยน้ำลาใส่ลาได้
ลาได้ลาลานี่บ่
แม่นเพราะกันใช้คือบ่ไปเล่นน้ำลา
ลานี่
โอ้ยานอีหลายาก
ลาบ่มีหยังเฮ็ดมันคือลากวนเขาเบิดคืน
เอาจะคอยเห็นคลิปคนไหนนอนจะหยอก
แอบถ่ายแอบถ่าย
ไอ้แก้มลงคลิปอยู่
แอบถ่าย
แอบถ่ายคนดัง
แอบถ่าย
คนดัง
ฮัลโหล
พ่อเอกบอกว่าวัดกับวัดเทาะว่าซั่นอย่าป่วยอย่าไข่อย่าเจ็บอย่าล่าพ่อเอกจะขึ้นแค่นี้
สองสามสี่ห้าพัน
เฮ้ยบอ
จะสองหลอด
แล้วไอ้สอบมาใส่
เออเลิศ
พอยุสวัสดีค่ะ
ผู้ใดเป็นเจ้ามือ
เอา
ไม่ได้เล่นป๊อกเด้งได้นี่
ในบล็อกเด้ง
ไอ้การใช้เลี้ยงบ่เนี่ย
แมนจ้ะ
เนี่ยกับการใช้การใช้เนอบี
มียาอะไรยุ่งพร้อมเลย
เมียหน่อยกับเมียหลวงไฟนี่เป็นยังไงไปเถียงกันดี
โตเพื่อน
แท้
อิจฉาเมียหน่อย
เมียหน่อยกับเมียหลวงนี่แม่
โตแล้วมันเก่าแล้ว
เออ
นาที่หู้โตดี
เออ
คุณพ่อไปเขี่ยวหมากอยู่เฮือนคุณอีเมียหลวง
เมียหน่อย
เมียหน่อยท่วง
เมียหลวงเมีย
ขารีบ
เมียหลวงควงปืน
เดี๋ยว
ผัดกะเพราผัดกะเพราก๋วยเตี๋ยว
ๆคือหน้าเกี้ยงหน้าใสแต่ละมื้อเนี่ย
แม่หน่อย
ได้นอนอิ่มเตี่ยเจ้าล่ะ
นอนอยู่นอนจนตื่นสี่โมงแรงกูดินอนถึงแต่แล้วก็ไปทายคนนอน
นิ้วโจกนิ้วหมานพี่น้อง
รับ
สลับเผาแล้วมันกับเมื่อยสลับบ่คือวัยรุ่นดอก
ไปหาแกงเขาไปเรื่อยๆเลย
เขาแกงฉันก่อน
แม่หน่อย
เออฉันเลยแกงขึ้นเลย
เลยบนอนเลยไล่ทาไล่ทายผู้นั้นผู้นี้อาบน้ำนอนเว้นทาย
เพราะศาสตร์อยู่สิแล้วมันนอนอยู่นอกศาสตร์ฉันบอกไม่ควรอ่ะ
น้ำหามีอะไรมีอะไรมีจุดอีหยังแม่กับลูกนี่อ้าวที่นี่
กระดิกนิ้วใส่กันแล้ว อันนิ้วอุ้งอิงนี่ยกใส่ไผก็บ่เป็นตะเขียดดอกบอกซื่อๆจ้ะ
โอ้ย
แต่ยังหัว
หักลงหักลง
ทำไมทีเด่น
หักลงเออ นั่นล่ะใส่สีเลยดิใส่สีนี่สีสีสีเลย
มา เอานิ้วมาเดี๋ยวนี้ เอานิ้วมาเดี๋ยวนี้
เอส
นิ้วคุณมา
องคุลิมัน
องคุลิมัน
ถ้าองคุลิมันสิมาเอานิ้วอุ้งอิงก็คิดหรือตน
องคุลิมันเนี่ยเดี๋ยวบือ
บือบัตรชีแพ้นึงบือบัตรชีแพ้ละบือโลด
สิใบชีวิตเจ้า
หาเสียชีวิต
ขอเพียงนิ้วเจ้าเท่านั้น
เออบัตรเอานิ้วอุ้งอิงออกมาปุ๊บ
เอานิ้วมา
เก็บนิ้วเจ้าไว้นั่นล่ะติ
โอ้ชัดเจน
ไม่ได้แจงบ่พอยศแจงได้เนาะเหมือนเนาะ
ผมก็ไม่เบิ้งมัน
มาเจ็ดหกโมง
วันเสาร์วันเสาร์หกโมงพระท่านแจงอยู่ได้วันเสาร์เออ
กัสลัวห้ามา
เนี่ยก็บุกนี่
นี่มาเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดจังไดไส
เออเจ็ดหนึ่งอีกแล้ว
เจ็ดหนึ่งแล้ว องเอ
เลขเลขข่อยมากอยู่ได้เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสองเลยสี่
อ๋อ
เรียกได้ไหม
บ่แม่นมันเสียตัวใหญ่
แม่หน่อยบอกว่าปิดสำนักแล้ว
ปิดเศร้าเศร้า
ปิดสำนักแล้วบอมีการบอกเลขบอกหวยอหยังอีกแน่ก็ยังว่าปิดสำนักจะฝ่าไว้คอยลงคลิปก่อนคอยตี
ไปว่าเขาเจ้าสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
นานนานนานเต็มเลยเจ็ดดื้อ
แต่ว่าเราตีเลขให้อามาเดียวไปแล้ว
เอ้าก็โจคือบ่ลงมา
ไปใส่
มาเราให้เราฟังแล้วสิตีให้เราตีเก่ง
ขอถามแม่อายสิถอดหัวใจไว้ใส่
บอบอบอ
นั่งอยู่นี่
ขอบอกเขาฝัน
เราจะไว้ชีวิต
ใจน้อง
เป็นหยังอะ ไม่หยัง
มาร้อนมาสอง
ที่ตอนเราบริโภคขายอยู่ตาที่
ไม่มัน
มันเป็นบทของขายอยู่ผม
บ่ตี
มาบ่ไหวบริโภคนะไปเห็นงาน
เอิญ
มันต้องเป็นเพลงใหม่ที่เข้าเข้า
สองสูตรนะ
สาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด
ใช่ไหม
ต้องขอสองสูตรเด้อ
สุด
ขี้แหม
พี่มอนกับซีสื่อเขาไม่น้อยอยู่เด้
ซื้อไว้ซื้อๆเพราะว่ามัน
แต่ว่าอัน รอรอรอปูสิบสอง
สั่งอย่าง เพราะว่าเฮา
อ๋อรอบโปร12
เดินทางตลอดนะ
โนโนกับมอนก็สิซื้อข้างกันแต่ว่ารอบโปร12 12ก่อน
โบแม็ก
รอบโปรโมชั่นลดราคาแหม
สองเนาะ
โอ้มันบ่มีดอก
บ่มี
คีบมีหยังมีไง
ซื้อก็ไม่หน่อยกับสิคู่เอาตัว
เออ
หลักไปใส่เลยหน้าหน้ามูดอก
อีหลีเราบ่รู้ดอกเรารักแต่ว่ากันบ่รักดอก
หาทางที่
หลักเดี๋ยวเดี๋ยวหลักไปใส่ฝาขึ้นเบื้องเนาะ
ฝา
เฮ้ยของหลักไปใส่บุรีเด้อ
ดีเด้
หลักไปใส่ฝาขึ้นสนั่นเลยแต่ว่าเขาไปซื้อเกียร์เข้าไป
แล้วจ้ะแม่คลิปนี้บอก
พ่อพ่อจะไปอุ้ยไม่ต้องไปก็ได้นะลูก
ไป
ถ้าไปซีเกตพ่อจะไปกับแม่หน่อยสองคน
ไปไหนอ่ะ
ครับนี่เราเริ่มข้างในกัน
เขียได้อีหลีอ่ะเด็กน้อยคุณครูขา
ว่า
เด็กน้อยรักเกเล็บค่ะ
นาน
มันพังเลยนะอย่าไปแกะนะเลยมันพัง
เล็บแม่จะพัง
มันพังแล้วมันจีหักแล้ว
นะเลยมันอ่อนเลยเดี๋ยวมันอ่อนจริงเอาออกมาเลยเนี่ยตัวนี้
เรียนลาบ้านกับบ้าน
มันเริ่มย้าวใหม่เหรอมันจะไม่ต่อดอกไปออกไปกับสิเกิน
ตาโพด
ยับเลยสิไปเฮ็ดดู
ไม่ติ้งเห็นบ่ไม่
เอาถ่ายตั้งนาทีเดียว
อยู่ในโฮมเด้
ยังไม่ได้หอดพ่อ
แม่ตายตั้งนึงน่ะ
แม่แม่ไปบ้านลาลาสิพาแม่ไปเฮ็ด
คลิปนี้เครื่องชั่วโมงบ่
อยู่ใส่
อยู่อันยังก็อยู่พายุลาเคยเฮ็ด
ไปร่วมกันเนาะ
อุ้ยหกสามสามหกก็ซื้อไว้อยู่ก็ซื้อสามหกไว้อยู่ไป
ไปอยู่บ้านไม่หน่อยจี
บอก
ไปตัดหลัง
เจอกันเลย
มันเคยไปอยู่
ไปเคยไป
อ่ะพอกันมาเลยครับอยู่ที่วัด
พี่บอลกับพี่
ท่าแก้วพบกับศิลปินรับเชิญครับเพชรสหรัฐเต่าสุดจองตัวของกลุ่มด้วยพี่น้องเด้อรับรองว่า
ผม
เปลี่ยนประตูใหม่หรอ
ตื่นตอนไหนก็
มันกัดก่อน
ขึ้น
เอ้า
ร้องเพลงตอนนั้นเพชรสหรัฐ
กัดประตู
ศิลปินหยัง
ซื้อบัตรเข้ากลุ่มเลยนะครับพบกันที่หลังครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
แล้วก็
ศิลปินรับเชิญ
ได้แล้วมันกัดอันนั้นน่ะกัดอัน
ประตูไม้.